Three, two, one.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel นะคะทุกคน วันนี้เรามาเยี่ยมโรงเรียนสตรีมารดานะทุกคน แล้วมาเจอสวนหย่อมมาที่มันเป็นเหมือนแบบต้นกระบองเพชรอะนะคะ และตอนนี้รู้สึกออกัสเนี่ยเขากำลังแบบว่า ชอบทำมากๆเลยนะคะ ชอบกำลังจะเป็นแบบปลูกกระบองเพชรขายนะทุกคน แล้วเห็นภาพนี้เลยอยากเก็บไปฝากออกัสนะเนี่ยออกัสดูนะ มีสวนหย่อมสวยมากเลย ว้าว เดี๋ยวจะไปซูมดูใกล้ๆนะออกัสว่ามันมีพันธุ์อะไรบ้าง เดี๋ยวพาออกัสไปดูหรือพาทุกคนไปดูเลยค่ะ นี่เป็นสวนหย่อมน่ารักน่ารักนะคะ ของที่สตรีมารดานะคะอ๋อมีจัดสวนอย่างนี้ด้วยนะทุกคน ว้าวต้นนี้ไม่เคยเห็นเลย สวยมากค่ะ โอ้ยข้างบนก็สวยต้นอะไรอ่ะอุ้ยสวยมากอะทุกคนไม่รู้พันธุ์อะไรบ้าง ไม่มีชื่อ อุ้ยอันนี้ก็สวย โอ้แล้วก็จัดเป็นเชลฟ์แบบนี้เลยนะทุกคน สวยมากค่ะ ออกัสเนี่ยเต็มเลยลูก ที่สตรีมารดามีแบบนี้เลยนะทุกคน เดี๋ยวก็จะให้ดูให้ออกัสดู นี่เหมือนที่ออกัสเพาะอยู่ไหมต้นเนี้ย แต่ที่นี่โตแล้วนะคะโอ้มีหลายพันธุ์มากเลยนะคะ สวยๆทั้งนั้นเลย อุ้ยเดี๋ยวพามาดู shelf ตรงนี้ดีกว่า shelf นี้ก็สวยนะทุกคน ว้าว อุ้ยสวยมากนี่เราก็เป็นแบบสวนหย่อมไว้ให้เด็กศึกษาเลยนะทุกคน สวยอะ่ะ แล้วใครที่สนใจนะ เดี๋ยวพามาดูโอ้ยใครที่สนใจนะคะทุกคน โอเคเลยออกัสเก็บมาฝาก เก็บมาฝากน้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ด้วย สวยนะคะ นี่ก็เป็นภาพ เป็นสวนหย่อมเลยนะทุกคน ภาพมุมไกล เดี๋ยวเราไปให้ทุกคนดูมุมไกลดีกว่า โอ้ก็กว้างมากเหมือนกันนะคะนี่นะคะตั้งแต่มุมนี้เลยนะทุกคน โอเค ก็โอเคนะ ออกัสเนี่ยสามารถจัดไว้ในมุมหนึ่งของบ้านได้เลยนะ สวยมาก บ้านออกัสกว้างนะคะ มีพื้นที่เนี่ยออกัสจัดแบบนี้เลยนะ โอเค คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้ำหนึ่งสตอรี่ Channel ด้วย คลิปนี้เอากระบองเพชรสวยๆมาฝากค่ะ สวัสดีค่ะ